ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวฟ้าวจังเด้อเฮียฝนน่ะหัวใกล้สิตกแล้ว ทางหุ้นเพิ่นก็ฟ้าวตัดผักหัว เลยบ่ได้ไปเบิ่งกันอ่ะวันนี้มาเบิ่งวิธีสาธิตตัด มะระเนาะ เบิ่ง อ่ะตัดตัดมวยแป๊บเดียว เบิ่งร่องร่องมัน
เงยร่องมันใหญ่ๆ
ร่อง
เลี่ยมๆ
ตัดตื้นๆเออ ทางนี้เด้ สาธิตช้าๆเลยไหมเนี่ยเบิ่งร่องมัน เอากรรไกรเดี๋ยวค่ะตัด แต่จงควนไว้หน่อยนึง <laughs> แล้วก็วางไว้กับสายยางค่ะวะ มึงได้วัดด้วยหอซอกบ่ วะซอก <laughs> ยาวค่ะยาว นะเห็นบ่ขนาดหลอกพวกมือยังค้างอ่ะมากมันนะ นี่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเนี่ยแป๊บเนี่ย หน่วยเบิ่งกำเบิ่งก็ เต็มกำแล้วก็ล่องตื้น ล่องก็ตื้น โอ้ เท้าค่ะ
นี่ยาวหลาย วัว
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 เป็นซอกเป็นซอก อันนี้เดี๋ยวบ่เขาตัดทีเนี่ยมันเป็นมักลองบ่เนี่ย
บ่บ่บ่
ลองอย่าง
บ่หอยแฮะ วัว เบิ่งเหอะ ตัวหันบ่หอยแฮะ
อันนี้บ่ขอเพราะว่าร่องมันเบิ่งร่องมันยังลึกอยู่ค่ะ
มัน
อีกตะเวนหน้าเนาะ
ตามันแคบอยู่
ตัดแล้วก็กองไว้สิเด้อค่ะเด้อ วันนี้ ยายแมวก็สิพาไป
ซบปุ๋ยมาหอบเอา
เอาเสื้อปุ๋ยมาหอบก่อน เบิ่งว่า ได้หลายปานใดแล้วเก็บได้ เก็บเครื่องแล้วค่ะเพราะว่า ฟ้าวเนาะ ทางคุณเพิ่นก็ตัดผักดอกใส่เข่งเข้าบ้านกระยานฝนกันเนาะพอ มืดละมาเบิ่งเดี๋ยวแม่เอาเบิ่งนี่กองไว้ อืม เบิ่ง ใส่รถไว้ได้จากเข่งแล้ว โอ้ สงสัยได้ลากสองเที่ยวแล้วค่ะเพราะว่า ครั้งนี้ออกไหลเนาะเบิ่ง โอ้นี่ เบิ่ง ได้ สี่ สี่เข่งแล้วค่ะเนาะเพราะว่าแต่ยังเก็บหมดแล้วทางนี้ก็ยังไม่ได้เก็บ ค่ะพอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวแมวสีฟ้าไปตัดค่ะ ค่ะ มาบ้านแล้วก็มามาคัดเนาะเบิ่ง นี่อันนี้มาข้อ มาข้อเลยอันนี้เบอร์เบอร์รองค่ะ เบอร์รองก็ยาวประมาณเนี้ย บ่หึงบ่หึงฟุตดีเนาะประมาณ ยี่สิบกว่า มาเบิ่ง วันนี้มาเบิ่งเบอร์ เบอร์งาม เบอร์งามจีแมวเบิ่ง เบอร์ใหญ่เนาะ เดี๋ยว เลยไหมบรรทัดเลยค่ะเห็นบอก นี่นี่ไม้บรรทัดหนึ่งพอดีนี่เลย ได้หลายอยู่ครับ อันจากหน่วย สิบบ่
สิบเอ็ดหน่วย
สิบสิบเอ็ดหน่วยป่ะถุงหนึ่ง กันหน่วยเก็บเครื่องโลเนาะ เห็นบ่ ห้าหก
มีหน่วยใหญ่แต่หน่วยใหญ่ก็สิบหน่วย ตัวคะเข้ากันเลยก็
อืมก็เลย
สิบเอ็ดหน่วย
เอาน้อยๆใส่แดตรงสิบสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เนื้อมันก็หลวม ไปสูงหลวม
เบิ่งวิธีวิธีใส่เนาะ จุ่มน้ำค่ะจุ่มแต่น้ำ จุ่มน้ำเนาะ
แถวแรกบริจุ่มจุ่มแต่แถวสอง
อืม แถวแรกบ่ได้จุ่มจุ่มแถวสอง
กระดาษช่วย
ห้าโลค่ะถุงนึง
นี่ก็กระเทินเนี่ย
ถุงก็เบอร์สิบหก เราก็ต้องคัดมันยาวเกินก็เราก็มาเอาหน่วยสั้นลงกว่าไส้แดงจังจังได้ห้าโลพอดีเนาะ สิบ ข้างล่างหกข้างข้างเทิงห้าเป็นบ่นะสิบเอ็ด ข้างล่างใส่หกหน่วย เราได้แล้วได้สิบถุงแล้วยัง
สองหูเลย
สิบสองถุงแล้วค่ะโอ้ มื้อนี้ได้หลายค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วยายแมวสิให้ให้เบิ่งเนาะ ค่ะวันนี้ มาเบิ่งเนาะยายแมวใส่ใกล้ที่แล้วแล้วค่ะเบิ่ง อันนี้ยายแมวใส่ เบอร์รองเนาะเบอร์รองนี่สามแถวค่ะ มาเบิ่ง ได้สิบเอ็ดถุงค่ะเบอร์รองอ่ะ นี่ มีสามแถว ข้างล่างเนี่ยใส่ห้านี่ก็ห้าแล้วข้างหึงสี่ค่ะ เบอร์รองเนาะจังค่อยได้ห้าโหล อันนี้เบอร์เบอร์งามค่ะ เบอร์งามมีสิบ มีสิบ แด้สิบเอ็ดแด้แล้วก็เก้าแด้ เนี่ยเห็นบอกหุ่งนี่หุ่งใหญ่ หุ่งนี่มีแค่เก้าเองนะ ใหญ่ยาวเห็นบอก สองคืบก็ว่าแม่นนะ ใหญ่ยาว เก้าสิบสิบเอ็ด มากเนาะแต่ละถุงเนี่ยได้ก็ได้ก็ สามสิบพอจะถุงแล้ว
เก้าสี่สามหก
สามหกสามเจ็ด สิได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ
เหลือง
สามเจ็ด อ่ะสิเก็บเพิ่งอ่ะเพราะว่าเหลือหลายอยู่นี่ ห้าหกมากนึงเบิ่งวิธีตะวังใส่นะ ไป เบิ่งคักๆใส่ ไปข้างล่าง ใส่ข้างล่างห้าแถวสิห้าห้าฝักเนาะหกหกดิ
หก หก
เอาน้อยๆใส่หก คัด ให้มันแน่นๆไว้ เจ็ด แปด จุ่มน้ำให้มันมื่นเนาะ เก้า สิบ หน่วยนี้สิบ เอามักยาวเส้นสิ พอปะ
พอ
อืมครั้ง <laughs> อันนี้สิบ
ไก่สองขีดแหละ
ห้าโลสองขีดสิ ค่ะคลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะ ถ้าอยากรู้ว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ